เพื่อนๆคะจากคลิปที่แล้วที่ tulip ไปเจอคลิปลูกบอลมีไฟอันนี้ลอยกลับมาหาเจ้าของตัวเองได้แต่สุดท้าย tulip รีวิวแล้วมันไม่ได้ค่ะก็เอาทิ้งถังขยะไปละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่หมุนกลับด้านค่ะลองเอากลับมารีวิวใหม่ได้ไหมคะได้เลยค่ะเดี๋ยว tulip จัดให้ตามคำขอเลยนะคะทุกคนรีโมทสีเหลืองๆนี้ก็เป็นแค่เปิดปิดธรรมดาปกติทั่วไปนะคะ
ไอ
ตอนแรก tulip ก็เอาทำเป็นแบบลายนี้นะคะ ก็ลืมเหมือนกันเนี่ยน้องก็ตกพื้นแบบนี้ค่ะ น่าจะไม่ได้กลับด้านเหมือนที่เพื่อนๆบอกนะคะเดี๋ยวรอบนี้ tulip จะกลับด้านเป็นด้านนี้ดูค่ะ ทุกคนดูซิว่าน้องจะได้หรือเปล่าก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนลอยจริงค่ะแต่ลอยไปหลังตู้เย็นเลยถ้าเห็นกลางทุ่งนาเนี่ยบางคนอาจคิดว่าเป็นกระสือก็ได้นะคะเนี่ยแบบเนี้ยเอามือควักควักควักออกมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบค่ะ
คน
โดยใช้ทิศที่เพื่อนๆแนะนำเลยนะคะอันนี้น้องก็ลอยขึ้นสูงแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้บังคับทิศทางอะไรได้ขนาดนั้นนะคะ ทุกคนกลิ้งไปกลิ้งมาตามคลิปที่
ก็
tulip รีวิวเลยค่ะ พอเราจะปิดไฟก็ปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ ง่ายมากๆค่ะแต่อยากจะบอกว่าพัดลมน้องอ่ะแรงมากระวังโดนนิ้วด้วยนะใครสงสัยอะไรอยากให้
ค่ะ นะ
tulip รีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของ tulip ได้เลยนะคะและหากเพื่อนๆสังเกตว่า
และ
tulip รีวิวผิดหรือรีวิวไม่ถูกต้อง tulip ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็สามารถแนะนำ tulip ได้ตลอดเวลาค่ะ